นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาเจอกันในคาบโฮมรูมนะ เดี๋ยวครูจะขอเช็คชื่อก่อน นาย Wiwat
ครับ
นายอดินันท์
มาครับ
นายคณิต
ครับ
นายสัตนะ
ครับ
นายณัฐพงศ์
มาครับ
นายภควัฒน์
มาครับ
นายอภิรติ
มาครับ
โอเค มาครบนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสอบปลายภาค ครูจะให้เราไปอ่านหนังสือมา เตรียมตัวกันมาให้ดีๆนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสอบแล้ว โอเค แยกย้ายกันได้
นี่ ข้อสอบมื้ออื่นคือหยัง มึงต้องได้คะแนนหลายแท้เลย
โอ้ ได้บ่หลายดอก กูเฮ็ดบ่เป็นคือกัน ปะ เฮาไปหาอ่านหนังสือปะ
ปะ
ปะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ สองครับ เฮาต้องได้คะแนนหลายดิ
เฮาต้องได้หลายกว่าหมู่นะ
แม่น ต้องไปลักเอา
แม่น ต้องใส่หัวเด้
เดี๋ยวเฮามีส่วนแบ่งกันดิ
โอเค โอเค ตกลงกันไหมเนี่ย
ข้อสอบนี่เฮา
โอเค เดี๋ยวจะเอา
ไป ไป พอกัน พอกันขึ้น
โอเค
ว้าว เขาเฮาไปหาเขาว้าว เฮ้ย ซุมนี้มันเฮ็ดหยังวะ กูว่ามีพิรุธว่ะ ซุมนี้ไหม ใครใครให้กินไปเลยครับ
ว่าซุมนี้มีพิรุธว่ะ มึงว่ามันยังไงกัน เอาทางไหนเนาะ
บ่รู้ว่า
เอาจังซี่ เฮาสิวางแผน มึงเดี๋ยวโตกับเฮานี่ทำท่าตีกัน เดี๋ยวให้อภิรตินี่ไปฟ้องครูต่อ แล้วก็ให้ลาวมาห้ามเฮาสองคน แล้วบัดนี้อภิรติก็ไปลักเฉลยข้อสอบเลย โอเคบ่ โอเค โอเค ตกลงตามนั้น ดิว ดิว ไป
ตกมาเลย
ไป ลุย
ยกที่หนึ่ง
กูเอา โอเค
ใส่ ใส่
ยังว่าเพิ่ม
สอบพิเศษวะ สอบไหม
ได้แล้ว ไปไปเลย มึงสอบไปไหน
กูว่ากูสิไปหาผู้สาวง่ายๆ นี่นะ มันเฮ็ดหยัง ถ่ายไปทางนี่ กูว่ามันออกข้อสอบแท้
บอกเรา
เอาถ่ายแล้วจัง
สอบมันมีกันยาก
นี่ มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยว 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 นี่
ได้มาเร็ว
ไปซื้อให้กัน เออ บ่ยาก บ่ยาก เอา ไป มัน ไป เอา ไป
มันคือสอบเรียนตัวลูกแล้วมันบอก
ดูแล้วครับ
อ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว
อ่านมาเหมือนคืนเลยครับ ผมอ่านหนังสือมาแล้ว
ดีแล้ว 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 นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้ถึงวันสอบแล้วนะ เดี๋ยวครูจะแจกข้อสอบให้นะ ไปกันด้วย
ครับ A B C D E F G
ตั้งใจทำนะ
ขอบคุณครับ
มันเอาไหม เราเห็นบ่
มันก็
ถึงสิมีสี่ตาก็ตาม
มีฮอดแปด กูก็บ่เห็นดอก มันถ้ามีฮอดแปดตา เราก็บ่เห็นเฮาดอก
นั่นดิ
คันบ่โกงก็ได้คะแนนเขาเลย โอเค โอเค โอเค
ง่ายบ่ ไม่ใช่
บ่มีมันขนมเลย
หมดเวลาทำข้อสอบแล้วนะ เอาข้อสอบมาส่งที่โต๊ะครูได้เลย
แน่นอน
ต่อแถวกันมานะ ดีมากเลยโอเค ดีมาก ดีมาก ไปพักทานข้าวกันนะ อ่ะได้เวลาตรวจข้อสอบแล้วนะ
นี่
เฉลยข้อสอบครูหายไปไหน ใครเอาไป
ไป
หัวหน้า
ครับ
ช่วยครูหาสิ
โอเคครับ มีวะ
มี
นะ
มีโตเป็นคนสุจริตดิ
นี่วะนี่
มีอ่ะมี
โตเป็นคนสุจริตดิ
เอ๊ะ
นี่ว่ากูใส่มันสมองกูทั้งหมดอ่ะ
เมียน
นี่วะนี่
มี
เฮ้ยกูครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เนี่ย
อยู่ใต้โต๊ะผู้ใด
อยู่ไหนน้ำไหนเมียครับ
นักเรียนบอกมานี่
ผมไม่ได้ทำนะครับครู
อาจารย์ครับผมไปเอามาตลอดครับไม่เห็นหรอกครับ
มันก็ไปอยู่ใต้โต๊ะมันค่ะฮะ
แล้ว
ผู้ใดบอกผู้ใด
แต่ผมมีคลิปที่ทำอาจารย์ผมรู้ว่าผมเป็นคนไปเอามา
เอาไหมครูเบิ้ง
ไหนนั่นไม่คืออะไร
เอาเปิด เล่าเลยนะ นี่ครับอาจารย์ผมเห็นนู่นเนี่ย นี่นะครับ
เห็นไหมครับครูผมไม่ได้ทำเลย
เร็ว
อะไรครับ
ไหนออกมานี่
ออกไปทำไม
ทำไมนายทำแบบนี้
หัวหน้าห้องทำไมทำแบบนี้
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเธอ ครูจะทำทันบนตักเตือนเธอไว้ แล้วเรียกผู้ปกครองเธอมาคุย อย่าให้มีครั้งต่อไปนะ
ครับ
แล้วก็ไปขอโทษเพื่อนซะ
ครับ
我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。